สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ วันอาทิตย์กิกกี้จะพาทุกคนมาดูกิจกรรม การดูแลต้นไม้การปลูกต้นไม้รวมทั้งวัสดุปลูกที่กิกกี้ใช้ในการปลูกต้นไม้กิกกี้ไปเอามาจากไหนนะคะ เป็นการลดต้นทุนอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งดินปลูกเนี่ยส่วนใหญ่กิกกี้ก็จะไปขุดเอาใต้ต้นไม้นะคะ ตามมุมต่างๆนะคะ ที่เราปลูกต้นไม้ปลูกพืชนานาชนิดค่ะ เราก็จะมีใบไม้มีดินสะสมไว้แบบนี้นะคะกิกกี้ก็จะไปขูดขูดขูดเอาหน้าดินเพื่อที่จะเอามาปลูกใส่กระถางนะคะ กรณีที่เราต้องการที่จะ ใช้ดินนะคะ ปลูกในกระถางค่ะ ก็ใช้ดินกลุ่มนี้ค่ะทุกคนไปขูดเอาใต้ มุมต่างๆของบ้านนะคะ ซึ่งที่บ้านของกิกกี้นอกจากกิกกี้จะเอาในหมู่มุมแบบนี้ค่ะ ทุกคนขูดเอา ซึ่งตรงนี้ใบไม้เยอะมากๆเลยนะคะ ใบไม้ที่เรากวาดกวาดกวาดแล้วเราก็ทับถมทับถมไว้นะคะ ก็เอามาทำเป็นปุ๋ยหมักค่ะทุกคน ซึ่งดินกลุ่มนี้จะเป็นดินร่วนที่ดีมากๆนะคะ วันนี้กิกกี้ก็จะมาแยกพัดโบกนะคะ พัดโบกริ้วทองหรือพัดโบกน้ำเนี่ยแยกใส่กระถางเพื่อที่จะเตรียมทำเป็นอของขวัญปีใหม่นะคะ ที่จะมอบให้กับคนที่เราต้องการที่จะไปเยี่ยมนะคะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ค่ะกิกกี้ก็จะเตรียมดินเนี่ยค่ะ คือดินที่กิกกี้มาขูดเอาวันนี้นะคะ ก็จะขูดเอาดินกลุ่มนี้นะคะ เอาไปผสมกับแกลบซึ่งแกลบเนี่ยนะคะ เราจะไปเอาในชุมชนค่ะ ส่วนดินทรายนะคะ ซึ่งเป็นวัสดุปลูกที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของ ต้นไม้ที่บ้านกิกกี้โดยเฉพาะไม้แหย่แย้และกวักนะคะ กวักมรกตที่เราใช้วิธีการ ปลูกนะคะกิกกี้จะผสมดินทรายไปด้วยนะคะ แล้วก็ กลุ่มของต้นไม้นะคะที่เป็นกลุ่มที่เราจะต้องใช้ดินทรายอย่างที่กี้บอกนะคะ ก็คือไม้แหย่แย้ไม้แหย่แย้เนี่ยจะมีดินทรายดินร่วนแล้วก็มีแกลบนะคะ ดังนั้นวัสดุปลูกทั้งสามชนิดไม่ว่าจะเป็นดินร่วนดินทรายดินแกลบที่บ้านกิกกี้ก็ต้องใช้วัสดุปลูกทั้งสามชนิดค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาดู Black Magic ที่ก่อนหน้านี้ราคาแรงมากๆแล้วนะคะ ตอนนี้ขอบอกเลยค่ะว่าขายไม่ได้ขายไม่ออกขายไม่ ได้เลยนะคะสำหรับกลุ่มของ Black Magic ค่ะ แต่สำหรับที่บ้านกิกกี้กิกกี้จะแยกขยายไว้นะคะ เพราะว่ามีเพื่อนนะคะ ในชุมชนบางกลุ่มเนี่ยที่เขาต้องการ Black Magic เอาไปปลูกเป็นไม้ประดับนะคะ แต่ไม่มีโอกาสได้ปลูกกิกกี้ก็จะใช้วิธีการเอาไปฝากเอาไปแลกเอาไปแจกนะคะ แล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆ ซึ่งผลตอบรับจากการที่เรา ได้แบ่งปันเนี่ยก็ทำให้เราได้ความสุขทางใจนะคะ และที่สำคัญเราก็ได้มิตรภาพค่ะ จากการมอบต้นไม้ที่เรามีจำนวนมากๆนะคะ เพื่อนบางคนอาจจะอยากได้แต่ไม่มีโอกาสได้ปลูกนะคะ เราก็จะแบ่งปันในช่วงที่เรามีเยอะๆแบบนี้ค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาดู ดินที่กิกกี้นะคะ ดินที่กิกกี้จะเอาไปปลูกใส่กระถางที่บ้านนะคะ กลุ่มนี้นะคะจะเป็นกลุ่มของดินทรายที่อยู่ในทุ่งนา แล้วก็มีดินร่วนบางจุดนะคะ กิกกี้ก็จะใช้ดินกลุ่มนี้แหละค่ะ เอาไปผสมเพื่อเป็นวัสดุปลูกที่บ้านนะคะ ส่วนแกลบนะคะ แกลบเนี่ยกิกกี้ไม่สามารถที่จะไปเอาที่บ้านตนเองได้นะคะ ก็มาที่โรงสีข้าวในหมู่บ้านค่ะ ซึ่งโรงสีข้าวในหมู่บ้านเนี่ยนะคะ เขาจะไม่จำหน่ายแกลบนะคะทุกคน เมื่อวานเนี่ยก็มีอาจารย์ในมหาวิทยาลัยมหาสารคามค่ะ มารับไป ยี่สิบ กระสอบนะคะ คุณยายเขาก็ไม่ได้คิดตังค่ะ เขาก็กรอกกรอกกรอกใส่กระสอบแล้วก็เอาขึ้นรถนะคะ ให้กับอาจารย์ในมหาลัยก็ถือว่าเป็นการแบ่งปันนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเกรงใจเกรงใจนะคะ กิกกี้ก็ว้าวุ่นใจเลยนะคะ เวลาเพื่อนบ้านบอกว่าไม่เอาตังค์ไม่คิดตังค์ให้ฟรีนะคะ ก็ทำให้กิกกี้เนี่ยเกิดความรู้สึกว่าเออถ้าเราได้มาฟรีแล้วก็ต้องมีของไปมอบให้กิกกี้ก็ต้องมาสำรวจว่าที่บ้านกิกกี้มีต้นอะไรที่มีเยอะๆ อย่างเช่นหอมเลย อย่างเช่นต้นไม้ที่กิกกี้ปลูกไว้จำนวนมากกิกกี้ก็จะเอาไปให้เป็นการตอบแทนนะคะ ซึ่งการให้เป็นการตอบแทนเนี่ยคนที่รับเนี่ยดีใจดีใจค่ะทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะบอนสีเนี่ยถ้าเอาไปให้คุณยายนะคะ คุณยายเนี่ยดีใจมากๆเลยค่ะ นี่ก็เป็นกิจกรรมที่กี้มาแชร์แบ่งปันนะคะ ว่าคนในชุมชนที่บ้านกิกกี้ก็มีน้ำใจนะคะ อย่างแกลบที่กิกกี้วันนี้นะคะ เอาไปปลูกต้นไม้เนี่ยกิกกี้ก็ไม่ได้เสียตังค์นะคะ เขาก็ให้ฟรีค่ะทุกคนอยากได้กี่กระสอบเขาก็ให้เลยนะคะกิกกี้เอาแค่สองกระสอบพอค่ะ เพราะว่ารถกิกกี้เป็นรถคันเล็กนะคะ ดังนั้นก็เป็นอีกกิจกรรมนะคะที่มาเล่ามาแชร์แบ่งปันสำหรับชุมชนที่น่าอยู่ในหมู่บ้านกิกกี้นะคะ กิกกี้ขับรถผ่านเห็นไหมคะทุกคน คนในชุมชนเขาก็ปลูกต้นไม้หลากหลายชนิดเป็นไม้ประดับไม้ที่กินได้นะคะ มีอาหารวางขายไว้หน้าบ้าน เป็นชุมชนที่น่าอยู่มากๆเลยค่ะ